งงไหมงงไหม
เออ
งงมาก
เออ
Welcome back เราก็ welcome
มาเขาเรื่อง อ่ะโมวันนี้มาร่วมงาน Asian Top Award
ใช่
2024 ในฐานะ
อย่าแกล้งสิ
ไม่แก
อย่าแกล้งสิ
ไม่แก
ฉันได้รางวัล
อ่ะ เออได้รางวัล
ได้รางวัลนะคะใช่
ได้ ชื่อรางวัลว่าอะไรคะชื่อรางวัล
โอ้ยอย่าแกล้งดิ
อย่าแกล้งดิ
อย่าแกล้งดิ
<laughs> แต่ว่าวันนี้มารับรางวัลเป็นไงบ้างความภาคภูมิใจของนี่งานนี้เป็นระดับ
ใช่ค่ะ
A-list
เอเชียใช่
ของเอเชียด้วย
ก็ดีใจถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นรางวัลแรกเลยค่ะในชีวิตที่เป็นเกี่ยวกับ
เฮ้ย การแสดง
อาชีพการงาน
เออ
<laughs> การแสดงค่ะ
ภูมิใจนะ
ใช่ภูมิใจ อุ้ยโทษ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 
ได้รางวัลแรกก็ได้รางวัลใหญ่เลยแหละ
ใช่ดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมาได้รางวัลตอนอายุ30ค่ะ
จากละครเรื่องอะไรนะคะพี่โม
ค่ะ วงศาคณาญาติค่ะ
เออทาง
เออ
อมรินทร์นะคะ
ช่องอมรินทร์ <laughs> เออ
อมรินทร์ค่ะ ค่ะ
เออ
เออ
ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงมือลงแรงลงไป
ใช่แต่ว่าจริงๆโมก็คือตั้งใจทุกเรื่องแหละ มันอยู่ที่จังหวะเวลามากกว่า
ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
มีความสุขมาก
นอกจากทำ TikTok ให้แบบ ไปกันใหญ่เออ
ให้ ยังไงนะ
ทำ TikTok ให้แบบรุ่งเรืองตอนนี้
ก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะมาค้นพบสิ่งนี้ตอนนี้เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าไม่นึกว่าทักษะการพูดไปเรื่อยของเราอ่ะ มันจะ
เออ
เจริญงอกงามได้ขนาดนี้
อันนี้ คือทักษะการพูดไปเรื่องจริงๆใช่ไหม
ใช่พูดไปเรื่อยจริงๆ
เออ
ค่ะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเทคนิคทักษะนี้เกิดขึ้นกับตัวเองในชีวิต
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างพอได้อยู่กับมันได้เรียนรู้กับมัน
คือเอาจริงก็สนุกดีนะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราทำอ่ะเราได้มาแชร์ให้คนอื่นเห็นว่าเออเราก็มีมุมนี้นะ
เออ เออ
แล้วก็อะไรดีมันก็อยากแชร์
ตอนนี้เทรนอะไรคะตอนนี้
ไม่รู้เลยอ่ะลองวิดีโอเหรอ
โอ้โห
เป็นอะไรนะ
ไปเลยนะ
<laughs> ลองวิดีโอ
ลองวิดีโอยาวๆ
อ๋อลองวิดีโอ
ใช่1 นาทีขึ้นไป TikTok จะดันคลิปค่ะ
ให้ อ่า
เออแต่มีคนบิวให้เธอแบบว่า
ให้โมโหเหรอ
เป็นติ๊กเออไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอ
ก็คือตอนนี้อะไร
ยังมี
ปักตะกร้าเธอสามารถเป็น TikToker แบบว่ารีวิวเก็บเงินได้เลยแต่เธอไม่ทำหรือยังตอนเนี้ย
ยังมีอยู่อีกเหรอปักตะกร้าใดๆเออ
คือทำแล้วแต่ว่าสารภาพว่าผูกบัญชีไม่เป็น
เออ
เออ ก็เลยให้ปล่อยให้เงินอยู่อย่างนั้นเพราะทำไม่
โอ้ย
เออ
เป็น
มีปัญหากับการเอาเงินออกมาเหรอ
เออ
ไม่ทำไม่เป็นเลยอ่ะก็เลยเออให้มันอยู่อย่างนั้น
โอ้ย ต้องขอความช่วยเหลือแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เออ
ใครใครทำเป็นสอนมาด้วยค่ะ
เออเพราะว่าไม่ได้เล่นคนเดียวนี่มีแบบมีภาพบางคนแวบๆอยู่ใน
<laughs>
TikTok เราด้วย
เล่นคนเดียวเขาแค่ช่วยถ่าย
หรอ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงเพื่อนใช่ไหม
อ
เออเพื่อนสนิท
หรือมีคนอื่นช่วยถ่ายเหรอ
เออ
ก็ทุกคนก็ต้องช่วยทำมาหากินแหละ
เอ
โอ้
ค่ะ
อ
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันหวานไหม
ไปไหนลืมแป๊บนึงนะ อ๋อ ไปกินข้าวค่ะ
เออมีคนดูแลแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
เออ
เออเราไม่สนแล้วไม่สนละ
ค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าคนนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ชอบไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน
เออ
โมว่ามันเป็นเรื่องแบบ บังเอิญเรื่องพรหมลิขิตหรืออะไรมันก็ไม่แน่ใจก็คือ ตัวเราเองอะ และตัวเขาเองด้วยในตั้งแต่เด็กก็เฮียวซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้าย ก็ สนใจในสิ่งเดียวกันค่ะ
แต่พิสูจน์แล้วว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นคนน่ารักค่ะ
สบายใจนะ
ใช่นะตอนนี้นะ
เอเขาทำให้ชี
พูดเผื่อไว้ก่อน
เขาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้าง
ให้โมใจเย็นแล้วกัน
อืม
อืม
แต่นี่เย็นแล้วแต่ว่าก็ใจเย็นแล้วก็
เออ
มีสติมากขึ้นพยายามเตือนค่ะ
เออ
แต่คนรู้สึกว่าโมชนกเวอร์ชันนี้ดูแบบ
มีโอกาส
bright สดใส
อุ๊ยเขาไม่เคยบอกอ่ะเดี๋ยวด้วยถามเขาก่อนนะ
<laughs>
เขาไม่เคยบอกเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
เออมีโอกาสจะได้เปิดตัวไหม
เปิดยังไงนี่เปิดแล้วเปิดอยู่
เปิดแบบมีรูปให้เห็นบ้าง เนี่ยโพสต์บ้าง
อุ้ยมาลงตลอดพี่อ่ะไม่ทำการบ้าน
โอ้
มาลงตลอดไปดูเลยไอจีโม
เดี๋ยวแปะไอจีตรงนี้
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเขาหนี
โอ้
ค่ะเกรงใจ
เขาเป็นคนแบบชอบความ private นะ
ใช่เขาค่อนข้าง private นิดนึงเดี๋ยวเขาหนี
โอเค